松鼠妈妈的生日礼物 ของขวัญวันเกิดแด่แม่กระรอก 松鼠妈妈的生日快到了，三个孩子们纷纷地准备了礼物。ใกล้จะถึงวันเกิดแม่กระรอกแล้ว ลูกทั้งสามคนเตรียมของขวัญกันใหญ่ 老大毛茸茸拿出了一个系着蝴蝶结的礼盒。松鼠妈妈打开一瞧，是一条丝巾。ลูกคนโตหยิบกล่องของขวัญผูกโบออกมา แม่กระรอกเปิดดูก็เห็นว่าเป็นผ้าพันคอไหม 松鼠妈妈微笑着说：“喜欢，喜欢。”แม่กระรอกยิ้มแล้วพูดว่า ฉันชอบมัน 老二砰砰松拿出一个精致的大袋子。松鼠妈妈打开一看，是一件漂亮的连衣裙。ขนปุยตัวที่สองหยิบถุงละเอียดอ่อนใบใหญ่ออกมา แม่กระรอกเปิดดูก็เห็นว่าเป็นชุดสวยงาม 松鼠妈妈摸摸蓬松松的头说：“好看，真好看。”แม่กระรอกตบหัวที่นุ่มฟูของลูกแล้วพูดว่า สวยจังเลย สวยจังเลย 老三小点点摸摸脑袋说：“妈妈，我什么也没准备，但是请让我给您做一顿晚饭吧。”ลูกคนที่สามลูบหัวเล็กน้อยแล้วพูดว่า แม่ครับ ผมไม่มีอะไรจะให้เลย แต่ผมขอทำอาหารเย็นให้แม่ทานหน่อยเถอะ 松鼠妈妈点点头，欣慰地笑了。你们的礼物妈妈都喜欢。แม่กระรอกพยักหน้าและพูดว่า แม่ชอบของขวัญของลูกทุกคนเลย ถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ